ต่อเราเนี่ยแล้วปลากินเข้าไป ถ้าเรากินตัวปลาเข้าไปเนี่ยนะคะ เราอาจจะโดนพิษนะคะ ก็เลยว่าไม่กินปลาชนิดนี้กันนะคะ ไม่ว่าไปที่ไหนนะคะ
นี่
ที่แม่ฮ่องสอนก็มีนะคะ ที่ถ้ำปลาก็เป็นปลาชนิดเดียวกันเหมือนกัน ตอนแรกเนี่ยมันไม่เยอะนะคะ
ถ่ายอย่างนี้ก่อนถ่ายบ่เป็น
แต่ทีนี้ว่ามันออกลูกออกหลานตอนนี้เยอะมากเลยนะคะ
ถ่ายบ่เป็น
ปลาพวงหินนะคะ
อันนี้ทำเล่นหรือทำจริง
จ้ะเดี๋ยวเผื่อระหว่างทางเห็นว่าเอ๊ะเขามีขายถั่วฝักยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่รู้ ลองดู
ก็ซื้อนะคะได้นะคะ เชิญค่ะ เดี๋ยวเราไปนัดเวลากันข้างหน้านะคะ
เอาหมูลง หมู
เอาหมูลงมาใครเป็นหมูเนี่ย
กำไปเลยละ
แต่ละขอเข้าหน่อยเนี่ย
นะ
กากนี้
โอ้ย
น้ำตกนี่มันต้องโดนหน้าเนี่ยนะมันต้องเปลี่ยนรองเท้า
นี่ โอ้ย
ตัดได้ลงว่าเตี่ยไทยวิดีโอล่ะ
เออ ฮะอ๋อนี่วิดีโอกะ
นกทายแต่ว่ะเพราะว่าไอ้เหมือนก็อยู่ในกล้องไอ้ว่ะ
เออไอ้บหันตัวไอ้ชักเตือเลย
กะ
เดี๋ยวมา
เอาทั้งตัว
บาทละบาท
ขอทั้งตัวนะคะอุ้ยบัตร
ว่าจะเลิงล่าอยู่นั่นบอก
ขา
เดี๋ยวนี้ฮับจ้างไทยหมดนี่ไง เขาเดินลบหมดเลยอ่ะ
แม่มันนี่คือ
เออมามา อุ้ยเสียงน้ำเตอะตาไหน น้ำเตอะน้ำเตอะ ตอนนี้เรากำลังถ่ายตูดอยู่นะคะ ตือใครตือมา มาเลยค่ะตือใครตือมา
กดปิดกดเปิด จบ
ฮะ
กดปิดกดเปิดกับซูมแต่ละมีสองอย่าง
นะ
เออเมื่อปิดว่ากดอัดกดยุบกดกดกดอัดกดยุบกดอัด
เอาละเอาละเฮ้ย
ผมได้เข้ากล้อง
อันนี้พระรอนี่พระเพื่อนพระแพง
นึกว่าตุ้ยนุ้ย
พระแพงตุ้ยนุ้ยเป็นหน่อย เออนี่กะเอาเฮือเนี่ยกะปุ๊บติ้วไปอย่างไก่
ดู จะบอกไปแล้วมึงอ่ะ
นี่อะไร
ถ้ามาเตี้ยวไปไก่แล้วเอาเตี้ยวเนี้ยเอาเตี้ยวเนี้ยวะ
เอากินสักเนี่ยกันเอาเลยมาก
หา หาเอาที่เนี้ยกะ
คนมาลงไปกำก็ได้วะ
ไอ้ลงไปกลับมาโกก็เลยโป๊กอะไรอะไร
ผม อนุญาตให้กำว่ะ นั้นไอ้สาร
นะพระเพื่อนพระแพงตัวไป
ถ้าเพื่อนพระแพงเหรอวะ
<laughs> เจอพระเลิศแล้วก็เฮ้ยอะ เออ
ไหมหรือก็เนี่ย โอ้ไม่หรอกอย่างนี้นะ หัวตำรวจแก
ไอ้เนี่ย ขอจะย่ำก็ไม่ต้องฮะเดี๋ยวไอ้ไปหลอดกันละ
ไปเลย จะได้เนี่ยจงไปใส่ ป้าจะลงมาพรุ่งนี้
ยังมีหรอก
รับตรงได้เลยนะ รับตรงได้ก่อน
ได้กว่ามันครบ
มันแบบเขามันตอดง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 อด
ก่อสามเพิดมือ
ถ้ามันครบเขาหลอก3 ปี
ไอ้เนี่ยพี่เขาจะขายยาวเขาจะขายสั้น
ถ้าเปิดเป็นป่าไปตอดสร้อยกันนะ
ตอนแหวน
<laughs> ตอดสร้อยตอดแว่นตอดนาฬิกา
เสียฝาจะตอดนะ จับไว้เอาขว้างเนาะ อ๋อมันขึ้นมาหินเนี่ย เอาให้มันขึ้นมาหิน
ใส่ครึ่งหิง
เอาใส่ขึ้นมาบนหินเนี่ยเฮ้ยนะมันไต่กันนะเนาะ นอนทำได้สัตว์
เออ
มันจะใหญ่เขาบอก
เออ
เออทรมานข้าอีว่ะ
มันจะกระโดดขึ้นมาเหรอ
คุณมาสั่นเอาได้
กระโดดอาหารปาดน้ำ
เออเออดีๆกับเออ
หานี่
น้ำจะมีแบบไผ่อินดูนะ
ยังฟ้าไม่ผ่าไปอย่าไปลงเก็บเตอะ
หานี่
คนถ่ายก็ขอมัวจะดู
ลิ้น ลิ้นลิ้นตั้งเหตุไทยของเพื่อนลิ้น
กิ่งสั่งเอาไปทางพูดว่ะ
นก บอกมันไปเลิศลงอันเลย
สองเด้งสองเด้งสองเด้ง
สามเด้งก็สองเด้ง
สองเด้งสองเด้งสองเด้ง เย็นเย็น
เป็นยังไง พ่อนะหน้าก็ไหลคิ้วละ
หน้ากับมันฟิวเลย
ยังข้างค่ะ
เออบังไว้
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
หนึ่ง
ที่หักไปแล้วน่าชื่นแล้วเป็นหลักฐาน นี่ก็หมดสภาพ ไอ้ล่าก็หมดสภาพ
มีท่านใดจะลงดำน้ำบ้างคะ
ตอนนี้ยังหมดแรงอยู่มั้ง
จะถึงแล้วอ่ะเรือจอดมาตรงเองอ่ะ ท่านใดจะลงน้ำนะคะเดี๋ยวมาเซ็นชื่อรับสน็อกเกิลกับแดงก่อนนะ ถ้าหายชำรุดพัง1,200 บาท 1,200 บาท
คนละตีกอดโตวันเน้นแพ็ค
ท่านนั่งอยู่บนเรือ ลงไปเล่นแต่ มีท่านใดจะลงดำน้ำบ้างคะ มีท่านใดจะลงดำน้ำบ้างคะ จะมา รับสน็อกเกิลด้านนี้จ๋า ชื่อ
ยืนประจำมาได้ห่วงดำน้ำเอาสน็อกกันสุด ดูนี่เฮ้ย
มันยืนป้อมได้
เออ
นี่เจ้า น้องเข้าขึ้นตาเสือแล้ว ปากได้เป็นออก
แล้ว
ลงไปแต่ไม่แบบว่า
มาแล้วมาให้ถึงเทพเฮ้ยมาถึง เกาะช้างเกาะช้าง
ไม่มีละคลื่นใครว่าคลื่นแรงมันมีที่ไหนหรอก
แต่แต่แต่
ใครว่าคลื่นแรงคลื่นแรงกับมีที่ไหนหรอก
แถวแล้วนะ แถวยัง แถว
อ้าวคุณลาตีฟื้นแล้ว
มา ก็เขาก็เกือบไปเป็นอย่างนี้นะ วัดก็ไปใส่สันชอบกินน้ำมัน กันได้ที่นะ
<laughs> สองหนุ่มทากันแดด
ติดไปตัวหนูจับได้ จับขึ้น
แม่ก็ยังสองตัวป่ะพวกไหน
มันขนมปัง
พวกไหน
ไหม
มาจะได้นะแม่อย่างนี้
เดี๋ยวก่อนเนอะ จะลงอยู่นะ
น้องมันเนี่ยจ่างอ่ะ
เปิดตัวนี้อันนะ เจ๊เดี๋ยวเขาลงไปกันเนาะ
โอเคว่ะ
เปิดก็เคยลงรอแล้วเราไปเกาะคูดเนาะ
คนก็เคยลงแล้วมันกลัวนะ
อ๋อเป็นไม่ใช่ไข่กันนะลงร้อยอันน่ะม่วนตาย
ร้อยได้กะ
ร้อยอันจ้ะ
มันเป็นร้อยได้อย่าง
มันเป็นปลามันนี่พอมันตึ้มจะจมเปิ่นจะไม่จมล้อเนี่ยก้มพร้อมได้ลูก
ไหวหมดแล้ว
ไอ้หม้อระวังมันไอ้หม้อระวังมันครบตั้งลุ่มเนอะมันจะบ่เหลือนะ ตามนะจะลง ตกลงกัน นั่นนะจะขึ้นมาละ ไปเจ็บปะ
โอ้โห
คุณพี่ยังได้ด้านหน้ายังไงน่ะ คุณพี่ผมไปแล้ว
เฮ้ย อะไรมีจริงเหรอ ฮะ
ใช่ก็ได้ ครับพอ
ขอปลาหน่อยเอ้ยขอขนมปังหน่อย เอาให้ปลา
เรือนี่ปลาแปลกๆนะเนี่ยพี่
เนี่ยเยอะเลยอะปลา
เนี่ยปลาเป็นทางยาวเนี่ย
เนี่ยมันติดจุ่มแล้ว
เนี่ยเนาะ
เนี่ย
เจ๊ขอขนมปังหน่อยเหรอ
มีกลุ่มที่แดงดูค่ะมีพี่ท่านใดดูไหมดูนุ่นกับอะไรไทย
เดี๋ยวรอซิ่วอีกคนเดินเข้าห้องน้ำอยู่
อ้าว
อุ้ย
แล้ว
ใจใจ
เกินไปแล้วมั้งวิดีโอถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอลูกเล่าเนาะ
มาม่าสั่ง
มาม่าสั่ง
วันนี้เราจะ
ใครเป็นมาม่าซังยกมือขึ้นอ๋ออยู่ตั้งหลังปุ้นใส่หมวกแดงปุ้น
มาม่าสั่งแต่คืนไปดูงานแล้วนะที่จะเปิดถนนคนเดิน
เออลงนี่ทำงานมันนะ
เจ้าของ
กันได้กี่คนอ่ะ
สองกันกับสเติร์นครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวให้นับเอาตรงนี้ โอ้ เข้าใจพอเฮ้ย พอสะอาด ก็พร้อมที่ว่าคนงานในสวนนี่กล้าเอง
เดินไปแล้ว
คนมีสงกันก็ร้อง
แน่แน่
ใครเดิน
มาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วมาถ่ายทำหนังครับ
ตรงนี้ประมาณ10 นาทีนะครับผมแล้วก็จะเปลี่ยนจุดถ่ายรูปให้อีกจุดหนึ่งนะครับ เชิญเลยครับ
หนักที่ข้างเอาไอ้กำกับ
เอาท่านอัน
เอาหัวไก่มา
เอาก่อนหมดแด่เพียงเลยนะ
ทานตะวันหลวง
แค่ถูกเพนตะวันว่ะ
นอนตายพูดกันว่ะ
เออนั่นนะเดี๋ยวมัน
เราสองคน
นี่ตัวต่อไหม
ใส่ดอกทานตะวันกับ
เนี่ยมันน่าจะทำให้กังหันมันหมุนได้เนาะ
ถ่ายปีหน้าแต่มันตัวน้อยเนาะ เอาอยู่หันอยู่หันก่อนยุบก่อน
ร้านท้ายโชว์
ใช้อันตรายอ่ะ
บ่าเอา
ไป
ได้แล้ว
อย่ามัวเพลิน ตามกัน
กูเนี่ยมาครับ
วิวสวยวิวนี่สวย
มาให้อันนี้จะทายเฮือนี่กลางถนนนี่ไม่พอกลางหันพูดหันไปจริงงามไม่กลางถนนนี่ หันบักงามหันงามมากลางถนนนี่ กลางถนนนี่
เดี๋ยว
ดอกก้นบะจริงงาม
อาฮาลังเซโย
เนี่ยได้มาซื้อเซ็ต เนี่ยได้ก็เนี่ยก็
ขวา
สลิปของกระท้ายรูปอ่ะ
เขาคนสลิปเนาะ
คิวเนี่ย
หนึ่งสอง
ตี8 9
อยู่ กำก็
มาจะเนี่ยได้เอาเดียวของกัน
ไหนๆก็มาแล้วมันจะนี่
ไหลออกจากกัน ใจแตกเป็นสเวนเวียนมนนะค่ะใจ
ถ่ายมูถ่ายกระมู
มาแปลงมาให้ไง
ถ่ายกระมู
นั่น
มาละ
มาละดาราค่าเข้าละ
มา มาเร็ว
เออนะ
หวานจักหน่อยอ่ะ
ตัดเนี่ยหม้อที่สุดอ่ะไข่หมูไข่เราแล้วฮะเนาะ
สองนมสองนม
สองนมสองมุม
สลายให้โย
ร้อนเป้าเนี่ยสนุกเองเนี่ย
ใจสนม
ต้องแมมก็มาได้
ต้นห่อ
ในวิดีโอกันดิ
สนมเอกสนมโท
สนมอวบ
สนมอวบถวายการรับใช้ทุกวัน
แล้วนิ้วก้อยบังจออย่างน่ะ
ไหนนะ
ทายเจ้าบอก
สนมเอกสนมโทธงอี
ป๊อกแปดป๊อกเก้า ป๊อกแปดป๊อกเก้า ระวังรถชน
รถจะจนคน
อันนี้ถึงอยู่นะชนพิษถึงนี่
<laughs>
เซโย
สนุกวับ มันคือสนุกวับเลยอ่ะ
ใจอย่างขาดโดนจะมือจองอย่า ไป
เข้าไปให้ผมเจอต้องจ่าย
พลาคือแล้วแล้ว พลาเล่ลี่คือ เล่ลี่คือแล้วแล้ว
ใกล้ปีบ้านมันเป็นจะอีกอ่ะ
ใกล้กลับบ้านแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
แล้วคิดถึงบ้านละละ
บอกไม่น่ารถโชว์ไม่น่ารถโชว์4-5 นาทีแล้ว เดินมา4-5 นาทีแล้ว
ใช่ยให้ดาวเด้อ
ดูรอบๆกันแล้วไม่
ไปรับสาม
สาม
แต่ละคนที่ใส่ที่
ไม่แต่ตอนนี้มันไม่ร้อนเหมือนตั้งแต่กี้นี่เนาะ
มีท่านใดต้องการแวะเข้าห้องน้ำหรือเปล่าคะ มีไหมคะ เราไม่เข้าถ้างั้นเดี๋ยวเลยแล้วนะคะถ้าไม่เข้าห้องน้ำเดี๋ยวไปส่งด้านหน้าที่เดียวเลยนะคะ
ข้างหน้ามีห้องน้ำไหม
ไม่มี
ไม่มีนะครับ ใครเข้าห้องน้ำก็เข้าได้นะครับ ครับ ขอบคุณนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ
จอดรับเจ้านาย
สู่ในเรานะครับแต่ก่อนเราจะรถนะครับอย่าลืมตรวจสิ่งของของท่านด้วยนะ ลืมตรวจสิ่งของด้วยนะครับ ขอทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะฮะ
ท่านใดเข้าห้องน้ำเชิญค่ะท่านใดไม่เข้าเดี๋ยวรถลงไปส่งด้านหน้า
ใครจะเข้าห้องน้ำก็ลงนะคะ แล้วเราไปสวดด้านหน้า ไป บ่เข้าแล้ว
ไม่เข้าเราจะไปเราชวนไปนู่น
เดี๋ยวนี้รถไปส่ง เดี๋ยวรถไปส่งจ๋า
นกจานเนาะ
คุณนี่เนาะ
นะ
ดีมีสาระ แต่ต้องสิไปได้เงินได้คำเนาะ จะลืมจะลืม
ถ่ายลาเจ้าก่อน
เนี่ยเดี๋ยวกำลังรับของเนี่ย
จะว่าก็ลืม
เราซิปเขาไปหันตัวเนี่ยนะ เขา เนี่ย
เย้
จอดนิ่งๆผู้หญิงจะลง